สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมชาวดินรถบ้านๆครับผม วันนี้ก็พามาชม บรรยากาศตอนเลิกงานครับ 5 โมง นิดๆ ช่วงเลิกงานเขาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ นี่ เมื่อกี้ก็ช่วยยก หัวน้องม้าขาวแล้วหนักมากเลย ตีตู้มา3 คนครับถึงจะยกไหว อันนี้ใครขับนี่คันนี้นี่ ไหนเห็นจอดแซวสาวเสียบอย สาวสองคนน่ะ สองคนนั้นน่ะ <laughs> ที่เสียบอยจอดเบิ้ลใส่เขาอ่ะ เมื่อเช้านะผู้หญิงสองคนตรงนี้น่ะ
ไม่รู้จัก
เย้เบิ้ลใส่เขาอีกเนาะถึงกับจอดดูเลย <laughs> ถึงกับจอดดูเลยเนาะ ถึงกับชะลอนิ่งเลยนะเขานี่โอ้ เห็นสาวไม่ได้เลยเสียบอย ยอมเลย โอ้ FC ตัวน้อย <laughs> เสียบอยหาเรื่องเด็ก ปั่นลมแล้วปั่นลมโอ้กรอง รถไถ จะร่วงแล้วเสียบอย น้องนนท์ก็กำลังเป่ากรอง เที่ยวสุดท้าย ดินทรายสวยๆเลย เข้าบ้าน มีบางคนก็บอกว่า รถดำเล็กไม่เหมาะที่จะมาวิ่งดินนะครับ ผมก็ ว่าผมก็ไม่ได้มาวิ่งเป็นอาชีพหรอกผม มาวิ่งเข้าบ้านผมเอาไปเข้าบ้าน แต่ในเมื่อเราทำดำแล้วถ้าเราไม่วิ่งดินก็ไม่รู้จะวิ่งอะไรนะครับจอดอยู่เฉยๆมันก็ ไม่ได้ตังค์นะครับสมมุติว่ามีคนให้ลงให้นี่ผมเอาเที่ยวละ100นี่ วันหนึ่ง มันก็เหลือ1,000 กว่าบาทหักค่าน้ำมันหักค่าตัก มันก็ดีกว่าจอดอยู่เฉยๆเนาะ
ตรงนี้ด้วยหักได้ไงวะ โอ้ยมันก็หักธรรมดา
เป็นไร
แหนบหน้าหัก
หักแล้วบ่
เอ๊ะมาดูของดีนี่
อ๋อ <laughs> เพิ่งเห็นบ่
รถแรงรถแรง
เพิ่งเห็นบ่
เอ๊ะ
ไม่ก็เพิ่งเห็นน้องนนท์เพิ่งเห็นบ่
ฮะ
น้องนนท์เพิ่งเห็นบ่
เพิ่งเห็นว่า มันดังไงเนาะมันดังป๊อกป่ะ
<laughs> งานเข้าแล้วน้องนนท์ ไหน ไหนโอ้ ตัวที่สอง
ตัวที่สาม
เออก็
ไม่รู้หรอกว่ามันดังไงอ่ะรู้แต่ว่ามันเพิ่งเห็นเนี่ย
ตัวที่สอง
ตัวที่สองอะไรอันล่างตัวรอง แล้วได้ยินไหมนนท์ ได้ยินไหม
ไม่
บอกเพิ่งเห็นนะ ได้หนึ่งแผลแล้ว <laughs> น้องนนท์ <laughs> โอ้ร็อกกี้อินดี้
ตัว
น้องนนท์เพิ่งเห็นด้วย
แล้วเวลาเราลง
ธรรมดาแหละ รถทำงานเนาะ
ตรวจเปลี่ยนมันตรวจเลย ของใหม่เลยอีซูเลย ก็ได้ พอไปนู่นไปบ้านโป่งก็ไปเปลี่ยน ของใหม่เลยไปเอาที่ร้านประเสริฐ700 700จำได้ ไม่เป็นไร ลอยครับ ลอยแล้วครับหนักเครื่องเสียงครับหนักเครื่องเสียง
<laughs> หนักตู้ก็ว่าจะ
อีซูแหนบหลังจะไม่เยอะ
ว่า
แหนบหลัง
ฝั่งนู้นก็เป่าแมคโครใหญ่เลย หลังเลิกงานเราก็มาทำความสะอาด รถ เตรียมทำงานในวันต่อไป เราเตรียมเขาเป่ากรองเขาเป่าตั้งแต่ตอนเย็นนะครับเพราะว่า มันกำลัง มันไม่ชื้นอ่ะกรองมันไม่ชื้นครับ มันทำงานมาทั้งวันมันเป่าง่าย เป่าไว้ตั้งแต่ตอนเย็นเลยถ้าใคร
ไงแล้ว ทำไมมันไม่ได้เป่านาน
โอ้เราน้อยได้เสื้อใหม่
ว่า
ไม่ยอมถอดเลยครับ เราน้อยได้เสื้อจากเสียติน
ไม่มีโอกาสได้หมุนลาย
เสียบอยใส่หางให้เสียชู
เดียว ไม่ว่ายังไม่อยู่เนอะ
มีการใส่หางให้ด้วยนะ <laughs> ชูยังไม่รู้ครับนี่ ว่าตัวเองมีหางข้างหลัง
เดี๋ยวในรถอะ ตอนเช้าจะทำงาน อย่าอัดไปโพดำก็พอ
เราน้อยจะอัดจาระบีแล้ว จาระบีก็เหมือนกันอัดตอนเย็นเข้าดี โอ้เราน้อยได้เสื้อใหม่ ใส่ดีเลยนะใส่ทั้งวัน อุ่นเนาะอากาศหนาวได้เสื้อแขนยาวด้วย ช่วงนี้หนาวพอดีเลย อ้าว ไหนตรงไหนบ้าง <laughs> ดึงอันนั้นก่อนวะ ไม่ดึงอันนั้นหรอดึงยัง อันง่ายไหมกระบอกนี้อันง่ายไหม
ง่ายอ่ะ
อ๋อแสดงว่าราคาแพงนะนี่ ใส่ไหมใส่น้ำแฟบไหม โอ้จานโอมาพอดี เสียบอยเตรียมเติมน้ำมันแล้วสงสัยจะไปเที่ยวมั้งนี่ มีแผนแล้วนี่ <laughs> เอ๊ะเติมน้ำมันไว้ตั้งแต่ตอนเย็นเลยนะนี่ ดูเสียบอยดีๆเด้อเดี๋ยวคืนนี้หาย
ได้26เที่ยวเองพี่
ฝาข้างเปิดได้ไหมนี่แบบนี้นี่
เปิดไม่ได้
มัน
ฝาข้างเปิดได้อยู่ฝาข้างแต่นี่มันเปิดไม่ได้แล้วมันตายแล้ว
บอก
มันต้องเคาะมันต้องเอาสลักนี่ออกเคาะ
ทำความสะอาดใหม่เนาะ
สลักมัน
ดูจากสภาพแล้วมันแน่นเลยแหละนี่มันกินเกือบเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะ
โอ้มันมี ตอนนี้มันกินแล้วนี่จะเคาะออกไหมเนี่ย
เออ ขโมยน้ำแล้วเสียบอยขโมยน้ำพี่อ้ำแล้ว พี่อ้ำยังไม่รู้เลย เดี๋ยวก็เหยียบเด้อ <laughs> คนขยับเด้อ
ไม่เหยียบแล้วเลิกไม่ได้เหยียบ
<laughs>
พอน้ำผสม
เห็นอีกไงนะ
เย็บ
<laughs>
ยกหัวสูงเนี่ย ยกหัวสูงกันยก
โอ้คันนี้ยกคนเดียว อ๋อหนุนเอาเลยหนุนไว้จะได้ไม่ต้องยกสุด
โอ้ปัญญาปากแสมันหักอีก
ยกหัวสูงกับของเฮียคุณเลย
<laughs> เอาเสียบอยทีมงานมา
โอ้เยอะเลยครับ
รถร่วม
ตอนเย็น
นี่คุณมันเนี่ยแหละ คนเฮากับว่าฝรั่งกันบ่ล่ะ
ครับ
แต่มันก็ต้องมาเจ้าละ
ว่ายมันมากล้วยดอนอยู่ดิ
<laughs>
นะ
เจ้าละ
โอ้ยมันขึ้นอยู่น้ำก้นขามันเกี่ยวกับหนักหัวหนักหางดอก
โอ้มันประหยอดเลยเว้ย
เป็นดงดง
ลุกมันประหยอดเนาะวันนี้คือเสียงตัวมันตึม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 มันคือยังรถ เพราะว่ามันหักตรงนั้นละ นี่มองมันนี่เพราะว่ามองนี่พวกท่านผู้ใดบ่ลบบ่ขอมหลุมมันจะเป็นจังซี่ไหมมันจะดึกดึกจังซี่ได้เลย
มันบ่ดึกแล้วถ้ากันลงนุ่มๆเวลาขึ้นนั่นว่าล่ะกระดีดจึกกระแทก
เนี่ย ไอ้ตรงสองหลุมนั่นน่ะเห็นไหมไอ้ตรงที่เราหลบที่หลบกันสองนั้นน่ะ
ครับ
เปล่าหรอกไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องเฝ้าหรอกอย่าเฝ้าอะไรมึงเจ้าอ่ะ ผมไม่เคยเฝ้าเลยผมอ่ะ
<laughs>
โอ้ปีที่แล้วผมส่องเมื่อหลายเนาะ
เสียบอยเขาเห็นสาวขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเลยอ่ะผมสังเกตดูขับตามหลังเสียบอยจอดเลยชะลอชะลอแล้วจอด
ผมไม่ได้
ว่า
เลย
จอด
ได้หรอกว่าได้หรอก
แล้วเบิ้ลใส่เขาด้วย
เดี๋ยวเท่าผมตั้งให้ฉายานี่บ่แม่นว่าตั้งแบบซั่วๆมั่วๆเด้ฉายาที่ผมตั้งให้นี่
ผมไม่ได้จอดพี่ก็พูดไปนะมันพูดเขา
<laughs>
ทำไมทำไมขับรถมอเตอร์ไซค์เลยผม
วิ ที่คนแก่ขับโอ้ยเหยียบฝุ่นใส่แกจน
เด้อ
เออ อันไหนเรายังบอกนะเมื่อกี้ยายแกเข็นจักรยานเข็นรถซุกไปน่ะ อู้พี่บอยทำไมขับเร็วจัง เรายังว่าเนาะยายแกตกใจหมดเลย ผู้สาวเหยียบเบรกเนาะผู้เฒ่าเหยียบตายเนาะว่ามึงที่ล่ะ
โอ้แน่นอนมากเลยเสี่ยบอยนี่
โอ้ ย บอย
ปี
ฉายาตั้งขึ้นมาอีกเด้อสิมาเดินมาเด้อแต่บางเดียวคนเปลี่ยนแซวในคลิปเดียวเด้อ
ครับ
ผู้สาวเหยียบเบรกผู้เฒ่าเหยียบตายเลย ยังมาใกล้เลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามชาวดินรถบ้านๆด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับ สวัสดีครับ